สวัสดีครับพี่น้องครับ เอ่อมื้อนี้นะครับก็มาพบพี่พ้อน้องคือเก่านะครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้ผมได้หาข้อมูล นะครับข่าวสารดีๆนะครับมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ อ่า มื้อนี้ผมได้เข้าไปเบิ่งข้อมูลนะครับจากกรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ เป็นเรื่องวัคซีนนะครับพี่น้องและเรื่องวัคซีนที่หลายๆท่านนะครับ ยังรอคอยและติดตามกันอยู่นะครับว่าสิตกถึงเฮา ช่วงใดนะครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็มีข่าวดีนะครับ ทาง กรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยนะครับเพิ่นก็ได้ ไฟเขียวนะครับให้ทางเอกชนนะครับได้นำเข้าวัคซีนได้นะครับพี่น้อง นะครับ ก็สิมี เรื่องเล่านะครับผมเคยเข้าไปอ่านข้อมูลนะครับให้พี่น้องฟังนะครับโดยคร่าวๆก่อนนะครับพี่น้อง นะครับ จากกรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ เฉลิมชัยสั่งไฟเขียวให้กลุ่มเกษตรกรและภาคเอกชนนำเข้าวัคซีนลัมปีสกินได้ กรมปศุสัตว์แจ้งขั้นตอนการปฏิบัติพร้อมย้ำต้องปฏิบัติตามระเบียบอย่างเคร่งครัด กรมเกษตรกรและภาคเอกชนได้เฮหลังรมว.เกษตรเฉลิมชัยไฟเขียวให้นำเข้าวัคซีนลัมปีสกินได้กรมปศุสัตว์พร้อมช่วยอำนวยความสะดวก และแจ้งขั้นตอนการปฏิบัตินำเข้าย้ำใช้วัคซีน ต้องอยู่ภายใต้การกำกับตามระเบียบอย่างเคร่งครัด วันที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นายสัตวแพทย์สรวิทย์ธานีโตอธิบดีกรมปศุสัตว์เปิดเผยว่า ตามที่ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้สั่งการให้กรมปศุสัตว์กำหนดแนวทางการสนับสนุนกลุ่มเกษตรและภาคเอกชน ในการนำเข้าวัคซีนเพื่อนำมาใช้ในการป้องกันลัมปีสกินในโคกระบือ จากสถานการณ์การระบาดที่เกิดขึ้นสำหรับความคืบหน้าล่าสุดจากการประชุมคณะกรรมการแก้ไขปัญหาโรคลัมปีสกินครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันศุกร์ที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมา ได้มีการกำหนดหลักเกณฑ์และส่งมอบวัคซีนพร้อมกำหนดแนวทางให้วัคซีนตามหลักวิชาการสำหรับ วัคซีนลัมปีสกินล็อตแรกจำนวน หกหมื่น โดสและ สามแสน โดส ที่มาถึงในสัปดาห์นี้ และที่สำคัญคือพร้อมที่สนับสนุนกลุ่มเกษตรกรสมาคมผู้เลี้ยงโคกระบือตลอดจนภาคเอกชนในการนำเข้าวัคซีนเพื่อนำมาใช้ฉีดป้องกันโรคและสร้างความมั่นคงด้านวัคซีนของประเทศนโยบายของดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้ความสำคัญ กับการควบคุมระบาดของโรคลัมปีสกิน มาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการสนับสนุนกลุ่มเกษตรกรและสมาคมผู้เลี้ยงโคกระบือ ตลอดจนภาคเอกชนในการนำเข้าวัคซีน แต่เนื่องจากปัจจุบัน วัคซีนลัมปีสกินยังไม่มีการ ขึ้นทะเบียนกับออ ย. การนำเข้ากรมปศุสัตว์จึง จะทำหน้าที่ช่วยอำนวยความสะดวกแก่กลุ่มเกษตรกร และสมาคมผู้เลี้ยงโคกระบือหรือภาคเอกชน ซึ่งขณะนี้ได้มีการกำหนดขั้นตอนปฏิบัติ และรายละเอียดต่างๆเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยผู้ประสงค์ นำเข้าวัคซีนจะทำหนังสือถึงกรมปศุสัตว์เพื่อแจ้งความประสงค์ขอบริจาควัคซีนลัมปีสกิน โดยต้องระบุชื่อ การค้าและจำนวน เพื่อให้กรมปศุสัตว์นำไปใช้สำหรับควบคุมป้องกันโรคลัมปีสกิน ทั้งนี้ต้องแจ้งความประสงค์ก่อนดำเนินการนำเข้าวัคซีน อธิบดีกรมปศุสัตว์กล่าวต่อไปว่าหลังจากนั้นกรมปศุสัตว์จะทำหนังสือถึงออ ย. ขอผ่อนผันการนำเข้า วัคซีนที่มีทะเบียนในต่างประเทศแต่ยังไม่ขึ้นทะเบียนในประเทศ โดยกรมปศุสัตว์จะมอบหมายอำนาจให้ผู้ประสงค์ นำเข้าเป็นผู้ดำเนินการนำเข้าวัคซีน เมื่อได้รับการผ่อนผันจากออ ย. ให้ผู้ประสงค์นำเข้าดำเนินการสั่งวัคซีนและชำระวัคซีนโดยตรงกับผู้ขายวัคซีน ในประเทศ และดำเนินการขออนุญาตนำเข้าวัคซีนและขอหนังสือรับรองรุ่นการผลิตจากออ ย. ด้วย วัคซีนดังกล่าวจึงจะสามารถนำมาใช้ในการฉีดป้องกันโรคได้ แต่ทั้งนี้การนำวัคซีนไปใช้ อยู่ภายใต้ การกำกับและดูแลของกรมปศุสัตว์ โดยต้องเป็นไปตามระเบียบกรมปศุสัตว์ด้วยการฉีดวัคซีนโรคลัมปีสกินกรมปศุสัตว์กล่าวเพิ่มเติมว่า สำหรับการป้องกันและควบคุมการกำจัดโรคลัมปีสกินให้ได้ผลนั้น การใช้วัคซีน เป็นเพียงมาตรการ หนึ่งในห้ามาตรการได้แก่การควบคุมการเคลื่อนย้ายโคกระบือเพื่อลดการแพร่กระจายของโรคและปฏิบัติตามแนวทางการเคลื่อนย้ายอย่างเคร่งครัดการเฝ้าระวังการเกิดโรคอย่างใกล้ชิด เน้นการรู้โรคให้เร็วควบคุมได้ทันโรคสงบได้อย่างรวดเร็วการป้องกันและการควบคุมแมลงพาหะนำโรค ให้เกษตรกรป้องกันโดยใช้สารกำจัดแมลงบนตัวสัตว์และบริเวณโดยรอบฟาร์ม ทั้งในพื้นที่ระบาดของโรค พื้นที่ที่เสี่ยงรักษา อาการสัตว์ป่วยตามอาการใช้วัคซีนควบคุมโรคซึ่ง ต้องทำควบคู่ไป ทุกๆมาตรการจึงจะทำให้การป้องกันและ ควบคุมโรค มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลโดยสงบรวดโดยเร็ว นะครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งนะครับพี่น้องที่ผมได้หามาฝากพี่ฝากน้องนะครับ สรุปย่อๆนะครับก็คือเพิ่นได้อนุมัตินะครับให้ทางหน่วยงานเอกชนนะครับได้นำเข้านะครับวัคซีน มาฉีดป้องกันนะครับลัมปีสกินนะครับพี่น้อง นี่อีกก็เป็นอีกหนึ่งข่าวสารนะครับพี่น้องสำหรับท่านใดนะครับที่รอคอยอยู่นะครับ ผมก็ได้แต่หวังว่านะครับสิเข้ามาถึงมือพี่น้องเกษตรกรนะครับได้เร็ววันขึ้นนะครับหลังจากทางรัฐบาลเพิ่นได้ประกาศนะครับอนุมัติออกมาแล้วนะครับว่าให้ทางหน่วยงานเอกชนเนี่ยนะครับนำเข้าได้เนาะพี่น้องก็คงสิตกถึงมือเกษตรกรนะครับ ได้เร็วขึ้นนะครับพี่น้องก็หวังว่านะครับทุกๆท่านนะครับคงสิ ได้รับนะครับวัคซีนนะครับไปฉีดโคกระบือกันนะครับพี่น้องนะครับให้ระงับให้อยู่ให้ได้เร็วนะครับพี่น้องสำหรับท่านใดที่กำลังรักษาอยู่นะครับก็ขอให้รักษานะครับให้หายเร็วๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับให้พี่ให้น้องคือเก่านะครับพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับผมผมก็ขอกล่าวลาพี่และน้องไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ